ว้าว สีสวยมากเลย สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ ทอด เอ่อ บ้านเฮาก็จะเอิ้นซี้นหลอดเนาะ อ่า
หืม
<laughs> บ้านเฮาก็จะเอิ้นซี้นหลอด ส่วน เอ่อ ภาษาไทยก็เนื้อแดดเดียวครับผม
เนื้อแดดเดียว
อืม
ใครอยากได้ก็สั่งได้เด้อค่ะ
อันนี้ทอดให้เน่ๆกินข้าว อืม
แมน
ครับผม กินข้าวเช้าๆ แม่เพิ่นนึ่งข้าวเหนียวเรียบร้อยแล้ว ก็เลยเอาเนื้อออกมาทอดให้ลูก ทอดบ่หลายดอกพี่น้อง ทอด ป้อนลูกซื่อๆ อืม เพราะว่าเนื้อมันแพง
วันนี้แม่จะทำเมนู ป่นปลาสู้พี่สู้น้องกิน
อืม ก็เลยทอดเนื้อป้อนข้าวลูกก่อน
พ่อพาข่อยไปเบิ่งสมพักเฮียนไม่หน่อยเด้อ
โอเคค่ะ
มากินกับป่นปลา
เออแม่นค่ะ กินกับส้มผัก ป่นปลากินกับส้มผัก
ป่นปลาเข็ง
อืม แม่นแม่นครับผม
พี่น้อง ทอดเนื้อให้ลูก
ครับผม
อันเมนูนี่แม่อิ่มก่อนลูกเด้คันผู้ใด
อืม ป้อนข้าวยำกินไปนำเด้
อืม แม่กินยำกินไปน้ำ
อืม บ่ายข้าวแหมพี่น้อง อืม
ผู้ใดอยากบายเขามาเด้อ
ผู้ใดอยากบ่ายข้าวสั่งได้ครับผม เพิ่นก็ทอด พอดีพักไว้ป้อนข้าวลูก ลูกข้อยตื่นขึ้นแล้วย่างไปไสบุ นี่นะ งามบ่ ปิดแก๊สเลยแม่
เดี๋ยวแม่ทอดไส้กรอก
โอ้ ทอดไส้กรอกอีก ไส้กรอกก็กินดีเด้ลูกข้อย ฮะ
ผู้ใดอยากบายเขา
บายข้าว อืม อืม เห็นปะ นี่ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆครับผม เดี๋ยวให้เพิ่นกินกับข้าว อืม เดี๋ยวแม่เพิ่นก็สิทอดไส้กรอกพร้อม อืม ไส้กรอก นี่นี่ก็กินดีกันครับผมไส้กรอก เพิ่นมักคือกัน แม่เฮ็ดมันแตกๆนะ
เดี๋ยว
เฮ็ดมันแตกๆแต่หน่อยมักให้
ทอดไส้กรอกต้องเฮ็ดให้มันแตกๆ
มักให้มันแตกนะ บ่ลาง ลางคนว่ามันบ่งามแหม แต่ว่าข้อย ข้อยว่าน้ำมันมันจั่งเข้าไปในอันนั้นแหม ข้อยสิบอกเมียข้อยเฮ็ดให้มันแตกเลยพี่น้อง แต่ว่าเราทอดบ่แบบบ่แตกก็ได้เด้อ แต่ว่าข้อยอยากให้ ความอันนั้นเข้าไปแหม
ความกรอบ
อืม ความกรอบ เวลาเรากินมันแซ่บ
แม่นว่ากินกับข้าวเหนียวนี่โอ้ยบ่รู้จักอิ่ม
อืม ครับผม นี่นี่กิน กินกับ หมู เพราะว่ามันเป็นหมูสับแหมพี่น้องนี่เห็นบ่ อยากให้พี่น้องเบิ่งเนื้อในมันนำนะ โอเค ไปก่อนนะแม่เนาะ
จ้า
ไปเบิ่งลูกก่อน
เดี๋ยวจะไปที่อาบน้ำ
กินกับข้าวเดี๋ยวอาบน้ำครับผม สวัสดีครับ